ข่าวดีสำหรับชาวนราธิวาสค่ะ มกราคม หกเจ็ด นี้ ท่านสามารถที่จะรับยาได้ที่ร้านยาใกล้บ้านของท่าน เรามาดูขั้นตอนที่สะดวกและรวดเร็วกันค่ะ
ผู้รับบริการเสียบบัตรประชาชนที่ตู้รับบริการโรงพยาบาล แพทย์พิจารณาว่าผู้ป่วยสามารถรับยาใกล้บ้านได้ และผู้ป่วยแจ้งความประสงค์ที่จะรับยาร้านยาใกล้บ้าน
ครั้งต่อไปสนใจรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านไหมครับ
อืมสนใจค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวติดต่อให้นะครับ
พบเภสัชกรเพื่อรับยาและเลือกร้านขายยาสำหรับรับยาครั้งต่อไป ครั้งต่อไปสามารถรับยาได้ที่ร้านยาใกล้บ้านท่าน โดยนำบัตรประชาชนยื่นที่ร้านขายยา กรณีเภสัชกรต้องการปรึกษาแพทย์ สามารถ Telemedicine คุยกับแพทย์ได้ทันที
เห็นไหมคะว่ารับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน แสนสะดวกและก็รวดเร็ว